สวัสดีครับพี่น้องวงไปไอ้ไส้ยิ่งก้าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อครับเด้อทางเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยบ้านเฮาพร้อมนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายที่เฮามากดติดตามตาด้วยกด ซับสไครบ์ กดหัวใจกดเพลก็กด <laughs> มื้อนี้ตาด้วยมาเอ็ดคลิป ทำกับข้าวนะพี่น้อง <laughs> ขาหมูอบสมุนไพรพริกไทยดำ สูตรนี้นะ สูตรอารมณ์ดีเนาะพี่น้อง <laughs> เนาะ อ่าอบสมุนไพรนะอันดับแรกเนาะเฮาก็ซอยแล้ววะเนาะพี่น้องเฮาก็เอาหมูมาเนาะมันมีได้ยะเดี๋ยวเอ็ดยูเอ็ดกินนะพี่น้องเอ้ยเนาะคำเฮามักเนี่ยจังน้อยโอ้ยเมีย เฮาก็เอาเนื้อหมูหรือว่าขาหมูเนาะขาหมูได้เป็นเป็นขาหลังแต่ดูซื้อขาหลังมาเนาะ ขาหลังหมูมาแล้วก็เฮาก็มาซอย นะฮะพี่น้องอันนี้คือก็ก็คือวิธีการซอยนะครับเราจะทำยังไงให้มันขาดนะฮะพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้นะพี่น้องนะอารมณ์ดีนะฮะขาหมูอบสมุนไพรนะ อ่าสูตรพริกไทยดำนะแล้วก็เราก็จะมีสมุนไพรนะก็คือเอ่อ เรียกว่า ใบกะเพราเนาะพี่น้องเออใบกะเพราแล้วก็ อันเครื่องหอมเนาะก็เครื่องหอมกับใบกะเพราแน่กับอันใบม่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เราก็ใส่ใบหม่อนยอดยอดยอดใบหม่อนเข้าไปนะสมุนไพรของเรานะพี่น้องกินแล้วนอนฟังตลกเพชรพินทองบัดตอนนี้พี่น้องเอ้ยจังแม่นมันสุดยอดเมิดเยกเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องบงไปไอ้ใส่ยิงเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุยหุยหุยหุย <laughs> เนาะ การทำกับข้าวเราไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องมากมายดอกเนาะอันดับแรกเราก็ต้องซอยหรือว่าหั่นนะฮะนะหั่นหมูให้เรียบร้อยเออเอามามาซอยมาซอยมาหั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันสิเป็นขาลายเพิ่นเนาะเพราะมันมันเป็นในเนื้อเนื้อขาหลังเนาะ ไอ้ทรงทรงอัน ข้อขานะพี่น้องเนาะ อ่าทรงข้อขาเนาะประมาณนี้แหละแต่ด้วยก็มาหั่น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 เร็วๆตาด้วย อืมพี่น้องถ้าเบิ่งนะ หั่นเร็วๆกว่านี้มีได้บ่เดี๋ยวนี้เอ้เลยอีตาอันนี้โอ้ซอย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  ซอยให้ได้ซอยให้ซอยมันหั่นเออนั่นแหละนั่นแหละอันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นไม่เป็นการซีเรียสเนาะเพื่อเป็นการเวลาเบิ่งคลิปเอ็ดอันกินเนาะ อันเราต้องมีอารมณ์ <laughs> อารมณ์หมดเออหลังจากเราหั่นเสร็จแล้วก็มาถึงอึนะอึว่าซั่น อึลงหม้อว่าซั่นเถอะโยนอึนะโยนอึลงหม้อหลังจากหั่นเฮาก็มาซอยอันใบมะกรูดนะฮะอ่าอันนี้คือวิธีการอันหั่นใบมะกรูดนะฮะ อ่านี่ไงซอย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 ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะซอยประมาณนี้นะฮะพี่น้องนี่นี่นี่ซอยไว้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 ยามาย่ำจังหวะนั้นมันมีแม่แนวย่ำโยอีตานี่แน่ตาดูอีโอ้ยซอยก็โอเคเลย อีตานี่เออเนาะ อ่าแล้วก็อันหั่นตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะอ่าตะไคร้กับใบมะกรูดเนาะเอาก็มาซอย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 ก็ว่าง่ายกันเนาะอันนั้นเพิ่นจับได้เพิ่นจะหั่นเราได้อีตานี่บ้าตาโทเนาะอารมณ์ดี พี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็หั่นใบมะกรูดนะแล้วก็หั่นอันตะไคร้นะครับเนาะหรือว่าซอยอันตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเพื่อที่เราจะเราเอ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 าซอยแล้วเนาะเอาซอยแล้วซอยไว้ๆซอยให้มันแล้วนะเอ้ยตานี่เอ้ยเอ็ดเพิ่นเลยก็ซักษาเอออันซอยไว้ๆมีเป็นบ่เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องพุทธาเบิ่งอยู่นะ <laughs> เนาะอ่าคลิปนี้ไม่มีไม่มีไม่ได้ทำคำบรรยายนะแต่ดูเบาเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะเบาเอาคุยไปคุยมนเบาโนโฮมนไปแล้วเนาะมีได้เอ็ดอันคำบรรยายเนาะ อ่าสำหรับคนที่อันเพื่อนอัน อันเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ ฝรั่งทางอินเดียเพิ่นก็เบิ่งได้อันเพิ่นก็เพิ่นก็ฮู้จักอยู่แล้วว่านี่คือการซอยเนาะพี่น้อง <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะอันข่ามีได้ซื้อข่าข่าเอาอยู่ในอันพริกแกงเนาะพี่น้องเนาะซอยซอยไว้ๆซอยไว้ๆเอ้ยตานี่มันก็นานแล้วแทนซ้ำซอยอันอันโฮซิงเคอร์แต่ซื้อก็ดีเอาละพี่น้องหลังจากเราซอยได้แล้วก็มาเทอื้อลงครกเนาะ ต่อไปจะเป็นการตำได้พี่น้องเอ้ย เฮาละตำ หรือว่าย้องเนาะวิธีการตำพี่น้องกับหูจักหรือมีต้องเว้าเนี่ยมากมายเนาะย้องขนาดนี้นี่ยอกนะซากกระเบือถือลงไปนะตำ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 อื้อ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 ลงไปเนาะตำคือมันหมุนว่าไงกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าละตำไปเรื่อยๆตำตะลุยตำเอ้ย ยอกตุบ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 นั่นนะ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 พี่น้องนี่เอาก็ตำเนาะหลังจากเราตำได้พอประมาณนะครับเนาะ เราก็ต้องหาแนวมาซื้อเลยพี่น้องนี่โคกกระสะค่ากันเกเดเพิ่นว่า <laughs> เนาะเออผู้เฒ่าเพิ่นหายแต่แท้ๆอันตะกี้เนาะเพิ่นว่ามันคลั่มเพิ่นว่าเนาะอันโคกกับซานี่เราใส่เกลือนะครับพี่น้องนี่คือเกลือนะฮะซื้อเกลือเข้าไปเพิ่นว่าเพิ่นคลั่มได้อันโคกกับซาเอ็ดกินนะค่ากันเกเดที่จริงมันละแม่นความเพิ่นนะเกิดซะมันใหญ่โคกมันละปีนเนาะคัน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 โคกน้อยเนาะว่าซั่นเถาะ <laughs> กำลังตำแก้วอยู่ดีๆคิดตะบึบมีได้กินซ้ำหะนะประมาณนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมีเอามาฆ่ากันไว้เนาะประมาณนี้เนาะดีไม่ดีกันกันตำอยู่เที่ยงเทียงกับโต๊ะเทียงโคกกับซาโต๊ะวัดกันอันนี้เจอน้ำตาลแตะตื้มนะในน้ำตาลเราก็ใส่สามช้อนนะครับเนาะเหลือแต่มักขนาดเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้เริ่มมักอันหวานๆจักน้อยก็เสื้อหลายๆจักน้อยนะครับเนาะอ่าหลังจากเราใส่น้ำตาลเข้าไปตำนะแม่ตาดุยแน่เฮ็ดพายุเดนี่แน่มาตำนะแม่แน่อีตานี่โอ้เนาะพี่น้องทาเบิ้งอยู่นะโอ้หมอนี่เฮ้ยเออเอ็ดกินเนี่ยมันรีบร้อนฟ้าวๆเนี่ยพี่น้องทาเบิ้งอะตำนะพี่น้องเนาะอ่า พี่น้องกระทาเบิ้งอันตำเนาะ <laughs> อันตะดุยอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราตำได้ประมาณหนึ่งนะครับพอสมควรนะครับเนาะพอสมควรแล้วเราก็ซื้ออันอ่า กระเทียมนะพี่น้อง กระเทียมอยู่ไหนตะดุยเอากระเทียมมา เอ๊เนี่ยเอาเอามาเบิ้งเพื่อหลังมือไม่ได้จะเบิ้งหลังมือโตได้เดี๋ยวนี้โอ้เอากระเทียมลงไปเอ้เนาะ เออเอาหลังมือมาบังกล้องบาตาโทกระเทียมเขาก็ไม่ได้มีเพลดอกพี่น้องแกะโหกระเทียมโยนลงโยนลงรถเนาะง่ายๆสบายๆสไตล์ตาดุยนะไม่ต้องไป อันพิธีพิธันลงไปก็ซักเบอร์ต่ำทืนต่ำทืนหมุนอาญะคือกัน <laughs> ประมาณนี้เนาะ <laughs> เอ็ดกินอารมณ์ดีไงจักรอในเรื่องเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เอ็ดเป็นน้ำหัวเป็นน้ำเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะเอ็ดอันเอ็ดกะเพรากับหนังยิ้มหนังหัวอยู่ได้มันเป็นธรรมดาได้อันอันสมุนไพรตัวนี้นะ <laughs> เขาเรียกว่าสมุนไพรอารมณ์ดี <laughs> หัวเราะวันนี้จิตแจ่มใส <laughs> กันหัวเราะมืดมือกับกติภาพไปสีธัญญากัน <laughs> เราพี่น้องเนาะประมาณนี้แล้วซื้อกระเทียมมาไปตำหมุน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 เนาะตำคือมันหมุนนะนะให้มันหมุนได้ที่นะส่วนว่ามันอะไรได้ที่หนึ่งที่สองที่สามก็เรื่องของมันนะเนาะพี่น้อง <laughs> เอาละเสิร์ฟเลยต่อไปเอามาคิดมาคิดเออมาเอาแนวผงชูรสเออผงนัวเออลืมลืมเออตัวผงนัวนี่บ้านตะดุยมีเสื้อแต่มาเข้ากับโคในขามได้พี่น้องเอ้ยเนาะผงนัวเราใส่เข้าไป <laughs> เอามาคิดมาได้ไหมเอามาคิดมาไหนตะดุยเออก็ยากเนาะมันก็เอามาคิดมาเสื้อน้ำหลังก็ถือสูตรคือเก่าเนี่ยเผ็ดเนาะมาคิด <laughs> เอาอย่าลืมได้เท่านั้นอ่าตำตำเขาก็ตำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอ่าเราตำไปตอนไปต่อไปนี้เราก็จะใส่ เอใส่เพลนอบัดนี้แน่สิเลอเอามานะแม่มาคิดนะเยอะเอ็ดเพลยุอีตาอันนี้แน่ มันหมุนพอแห้งแหละอันอัน อันกระเทียมกับผงชูรสกับเกลือกับอันนี้มันจะเป็นน้ำแหละ ปาตะทก โอ้หมอนี่เฮ้ยเอามาแม่มาคิดนะ แน่ พี่น้องเพิ่นท่าเบิ่งเนี่ยยังลบมาต่ำเพลยมันหมุนพอแห้งแล้วโอ้เนาะอีตานี่โอ้ยเนาะมีท่านใจเลยเออมาขีดเนี่ยอื้อลงไปนี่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 พี่น้องทาเบิ่งอันนี้คือมะขีดนะฮะมะขีดหรือว่าพริกนะฮะภาษากลางเนาะตะดุยตะดุยภาษาบ้านตะดุยมะขีดนะ มะขีดหรือว่าพริกนะเราก็ใส่ตำบัดนี้ ตำย้องเข้าไปนะต่อไปเราก็จะใส่ไม้หอมนะเดี๋ยวไม้หอมนะมาไหม เอามาแล้วแม่ไม้หอมนะแหน่ ตาดุย ยกไปหาอยู่ซิเลยไปซื้ออยู่ร้านผมเดี๋ยวนี้ หรือไปผลิตเอาอยู่เอามานะแม่ เอ๊หมดเอ้ยไม้หอมอะไรแน่ไม่ดีจะเรื่องเบื้องหลังมือจะได้เนี่ยปังตะทก เอ้ยตานี่ แม่นบ่พี่น้องเออสิเบิ่งเครื่องปรุงเพิ่นไปเอาอันหลังมือมาให้เบิ่งปาตัดโทอีตานี่เอามาซื้ออีสองห่อนะ เอ็ดในเลยอยู่เดี๋ยวนี้นะคือมีเต็มไว้เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อซะก่อนบ่เดี๋ยวนี้เออตาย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 อีตานี่ เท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 อันอีตาดุยอันหายตาดุยเลยได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตาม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 บัดเออเนาะ อ่าต่อไปเราก็ตำนะย้องนะมีย้องตำมีย้องตำมีย้องเข้าไปตำให้มันคลุกเคล้าเข้ากันให้มันดีๆนะตำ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 เร็วๆอ๋อตัวโทอันเบื้องแต่อันตำนี่ก็พอแห้งแล้วแปดนาทีแล้วป้าอีตานี่โอ้เนาะอ่าต่อไปเราก็ใส่พริกแกงนะพริกแกงนะอ่าพริกแกงเนี่ยเอาหลังมือมาเฮอเบิ้งไม่ได้จะเบิ้งหลังมือเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ป้าตาโท เอออีตานี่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 พี่น้องนี่ <laughs> เอาก็บีบพริกแกงลงไปเนาะพริกแกงเผ็ดนะพริกแกงแดงนะแล้วก็ใส่เข้าไปนะพี่น้อง นี่บีบเข้าไปบีบเข้าไปนะครับเนาะแล้วก็ทำการตำอีกรอบหนึ่งนะฮะตำอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ <coughs> ยังมีท่านแล้วเออตำอยู่ยังมันหลังจากนั้นเลยนี่เอออีตานี่เฮ้ยนี่มันเข้ากันเต็มที่แล้วพี่น้องนี่โอ้ยแดงปงตรงพี่น้องเอ้ยนะใส่แกงเข้าไประบาดตอนนี้ก็ เอาเนื้อหมูมาเนื้อหมูมาตาด้วยเออนี่นี่พี่น้องเนื้อหมูเรามาแล้วอัน เอาเราก็เอาเครื่องที่เราตำนะเครื่องเครื่องอุบเนาะเครื่องอุบที่เราตำนะเอามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะพี่น้อง นี่คลุกเคล้าโอ้โหพี่น้องหอมขนาดนี้พี่น้องเอ้ยคันว่าเครื่องอุบเครื่องเทศพวกนี้นี่โอ้กินนี้หอมมากเลยอ่ะ <laughs> น่ากินจังเลยอ่ะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เอาก็คลุกเคล้าเนาะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากหั่นเราก็เอาโคกเข้าไปล้างเออบ่แม่นเออเนาะเอออันเสิร์นซีอิ๊วดำก็เนาะซีซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วหวานเนาะพี่น้องเนาะเอ้แต่ด้วยนี่อยู่ห้ามขั้นตอนอยู่เลยเนาะนะคลุกเคล้าคลุกเคล้า เออคลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง <laughs> ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าเบิ่งไปนำตะลุยนี่แหละพี่น้องเอ้ยสูตรตะลุยเนาะอ่าไม่ได้ไม่ได้เขียนคำบรรยายนะ <laughs> เว้าเอาเว้าเอาว่าซั่นเถอะจากนั้นเฮาก็น้ำล้างครกหรือว่าน้ำสต๊อกเนาะนี่น้ำล้างครกคักๆนี่ละนี่นี่นี่ครกที่เราตำเมื่อกี้นี่ไปล้างเอามาเทซิ <laughs> น้ำสต๊อกเพิ่นว่าเพิ่นว่าแบบอันหรูๆจังหน่อยน้ำสต๊อกน้ำล้างครกนะ <laughs> เนาะมันยังไม่ได้ไปล้างหลายรอบนะฮะก็เสิร์ฟน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งเนาะเอาน้ำปลาใส่เข้าไปนะครับพี่น้องแล้วก็คนนะครับเนาะคนคนหรือว่าคลนหรือว่าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง อ่าหลังจากนั้นเราก็โรยผงอบเชยนะผงอบเชยเราก็ต้องโรยเข้าไปนะครับพี่น้องเนาะอืมว่าเราก็ยำลิ้นเจ้าของใส่ผงอบเชยโรยเข้าไปนะพี่น้องโอ้ยหอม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 มานี่ จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยดำพริกไทยดำเราไม่ได้ตำนะครับพี่น้องแล้วเอาไว้ยำนะเวลากินเนาะเอาบ่วงไอ้โคลนโคลนหาอะไรเห็นเลยยำแตะทุบๆเพื่อมักเผ็ดหลายกวนเข้าไปเลยนะพี่น้องพริกไทยดำเราใส่เข้าไปนะพี่น้องนี่ไงพริกไทยดำ <laughs> ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อยว่าสันเถอะเนาะ หลังจากนั้นก็สมุนไพรนะพี่น้องสมุนไพรของเราก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็มี อันใบกะเพรากับอัน ใบม่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่ใบกะเพรากับใบหม่อนเข้าไปแล้วก็ เน้นๆนิดๆนึกอันอันเน้นๆไว้เอาเอาเอาจ่องเฮานะพี่น้องเนาะเน็กลงว่าเน็กลงจักน้อยนะครับเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็กึดนะครับเนาะกึดฝานะครับพี่น้อง กึดฝาเรียบร้อยปลายบาทนี่หืนไฟเลยพี่น้องให้เราอบเตาถ่านไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะประมาณ อ่าชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราเอาหืนไฟอุบไฟอ่อนๆไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเฮาจังละมาเปิดเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องเอ่
นี ครับพี่น้อง
้ย
หลังจากเราอบประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงหนึ่งชั่วโมงผ่านไปประมาณนี้อบไฟอ่อนแล้วเป็นไฟเตาถ่านนะพี่น้องโอ้โห นี่นี่พี่น้องเนี่ย อืมหอมเตะหูดังนี่โอ้ยตุบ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  ชิมน้ำชิมน้ำชิมน้ำ โอ้ย โอ้มันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสดน้ำ น้ำเฮามีต้องแห้งหลายเด้อพี่น้องเพราะไอ้น้ำมันเป็นเป็นน้ำสมุนไพรเนาะ <laughs> เฮาไว้สดนะพี่น้อง <laughs> อืมโอ้ย โอ้ยสุดยอดเบิ่งเบิ่งเบิ่งสมุนไพรเฮาพี่น้องเอ้ย สูตรตาดุยนะฮะกินแล้วอารมณ์ดี <laughs> กินแล้วอารมณ์ดีสุดๆไปเลยนะพี่น้อง เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปขับรถซิ่งนะฮะ <laughs> กินแล้วก็นอนฟังตลกเพชรพินทองพี่น้องเอ้ยหัวบาทนี่ <laughs> เอาละพี่น้องบาทที่นี้เขาก็ อ่า นี่พี่น้อง <laughs> อืมน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับอัน ผู้ที่มักเนาะ อบสมุนไพรนะพี่น้องเบิ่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 ง โอเคพี่น้องเอ้ยนี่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  โอ้โหน้ำแดงองตง ขาหมูอบสมุนไพรสูตรตาดุยนะพี่น้อง กินแล้วอารมณ์ดีเป็นอย่างมากนะพี่น้อง <laughs> เนาะ อืม สูตรสมุนอบสมุนไพรพริกไทยดำพี่น้องเอ้ยเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยดำเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยว้าวแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนี่นี่นี่ บึบ อืม ขาหมูอบสมุนไพร <laughs> พริกไทยดำ <laughs> อืมนี่ เบาพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาทเท่านี้ก็ดีเอ้า นี่ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เนาะ ขาหมูอบสมุนไพรกับตาดุยนะจ๊ะ กินแล้วก็นอนฟังตลกเพชรพินทองนะฮะ หัวบาด <laughs> สุดยอดมานะครับเนาะพี่น้องเอ้ยเอาละพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาภาควรเนาะตาดุยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้อง โอ้ยพร้อมกับความหอมเนาะพี่น้องเนาะอืมน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อครับอ่าจบคลิปลงแค่นี้ขอแน่ก่อนจบก็ขอให้ชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแห่งเขาเจ็บนอนรับความเจ็บมีได้ความใครมีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อครับเด้อมาเด้อบาดแต่นี้กินข้าวกับตาดุยนะฮะพี่น้อง <laughs>